ที่สำคัญที่ผมมองก็คือว่า เดี๋ยวพอเวลาเราเข้าไป consult ที่บริษัทเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือหนึ่ง เราไปดูว่าท่านอบรมมาเนี่ยห้าหกเดือนแล้วเป็นไงบ้างนะครับ องค์ความรู้ที่ได้สามารถเอาไปใช้ไปใช้ได้จริงไหมในสถานประกอบการเราอาจจะ ชวนพูดคุยกับทางตัวแทนของบริษัทหรือสถานประกอบการบ้างนะครับ
ก็คือฟอร์ม เอ ไอ อะนะคะ ฟอร์มนี้ก็คือเป็นฟอร์มที่เอ่อไม่ใช่พหุ
ยกเว้นอากรนำเข้าสำหรับของที่ได้ส่งออกไป หรือส่งกลับเข้ามา
ของต้องมีใบอนุญาตไหม อันนี้ถ้าอยากรู้ว่าอะไรมีใบอนุญาตก็ไปดูในประกาศที่ร้อยสามสิบ
แต่มีระบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีนะมันยังขาดอยู่
ได้ความรู้มากมายเลยนะคะจากวิทยากรหลาย
ครับผม
ๆ ท่านเพราะว่าแต่ละวิทยากรก็พูดในเรื่องของเนื้อหาสาระ
ครับ ครับ
แต่ละอย่างไป
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อมนทิดาชัยพลนะคะ เเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทชื่อ Budget Logistics Services ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการในเรื่องการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ทางเรือแล้วก็ทางเครื่องบินนะคะ คราวนี้เนี่ยที่ได้มีโอกาสมาเข้าอบรมที่คอร์สนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากเนื่องจากว่าที่บริษัทเนี่ยต้องใช้บริการในเรื่องของงานพิธีการศุลกากรโดยเป็นการว่าจ้างชิปปิ้งภายนอกเพื่อมาเป็น subcontractor ของเราอะค่ะ คราวนี้บางครั้งเนี่ยเราจะพบว่าเเราไม่เข้าใจการทำงานของ เอ่อ เอ่อผู้ที่เป็นตัวแทนออกสินค้านะคะอย่างดีพอทำให้การการทำงานของเราเนี่ยอาจจะติดขัดไม่ smooth นะคะ เราพอเรามาเรียนเนี่ยเราก็จะพบว่าเราได้รับความรู้หลายอย่างนะคือเข้าใจว่าการออกการออกสินค้าเนี่ยการออกของอะค่ะก็มีขั้นตอนหรือมีกฎหมายที่ทางชิปปิ้งจะต้องมีความรู้นะคะหรือหรือให้คำแนะนำกับทางผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกได้นะคะดังนั้นเนี่ยการที่ได้มีโอกาสมาเรียนคอร์สนี้เนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพว่า ชิปปิ้งเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญเนาะแล้วก็เป็นอาชีพที่ผู้ที่จะทำทำอาชีพนี้เนี่ยต้องมีความรู้ด้านกฎหมายศุลกากรรวมถึงความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนอะไรต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทางลูกค้าได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ สำหรับตัวเองเนี่ยมองว่าในปีหน้าตอนแรกที่บริษัท plan ไว้ว่าอาจจะเปิดแผนกชิปปิ้ง นะคะเพราะเพราะเราเพราะเรารู้สึกว่า ในในงานของ forwarder เนี่ยมันหนีไม่พ้นที่จะต้องให้บริการเรื่องการเดินพิธีการศุลกากรนะคะแล้วเรามาได้รับความรู้ว่าการจะทำให้มันถูกต้องเนี่ยต้องทำอย่างไรนะเพื่อประโยชน์ของทั้งลูกค้าที่เป็นผู้นำเข้าผู้ส่งออกเองนะคะแล้วก็เพื่อที่ทางเราเนี่ยเวลาเราทำงานให้กับลูกค้าไปแล้วเนี่ยเราเกิดความมั่นใจสบายใจว่าจะไม่มีการถูกตรวจสอบย้อนหลังนะคะดังนั้นเนี่ยการเข้ามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยจึงทำให้ได้รับประโยชน์มากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออตอบโจทย์เพราะว่าเออยังไงก็ตามเนี่ยโลจิสติกเนี่ยมันต้องไปคู่กับประเทศไทยอีกนานดังนั้นเนี่ยในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยเราก็อยากที่จะทำให้งานนี้ดี นะคะก็คือว่าให้บริการลูกค้าดีด้วยถูกต้องด้วยนะคะเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ happy และอยู่กับเรานานๆนะคะดังนั้นจึงต้องขอเอ่อขอขอบคุณนะคะกระทรวงอวนะคะมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะรวมถึงสมาคมแท็กบ้านะคะที่ร่วมกันจัดโครงการดีๆนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยที่อยู่ในวงการโลจิสติกมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องงานการออกของอย่างจริงจังนะคะได้รับความรู้แล้วก็สามารถจะนำไปใช้ต่อยอดได้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนีรัตน์เตชะพิทักษ์ธรรม มาจากบริษัท ซี เอส วาย Technology ที่เราทำหน้าที่ supply สินค้าและอุปกรณ์ให้กับโรงงานต่างๆ หน้าที่ของเราก็คือดูแลด้านการจัดซื้อ การจัดหา แล้วก็การบริหารธุรการทั่วไปนะคะ แล้วดีใจมากนะคะ ที่ได้มาเรียนหลักสูตรที่ดีมีประโยชน์เช่นนี้ก่อนอื่นเลย ต้องขอขอบคุณกระทรวงอวหน่วยงานของรัฐ ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยเขตศรีปทุม และตัวแทนรับออกของอนุญาตที่จัดหลักสูตรดีๆนี้ขึ้นมา ขอบคุณดรวิรวิทย์ เลิศชัยตระกูล หัวหน้าโครงการ ที่พยายามสนับสนุนและผลักดันเรา หลักสูตรนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยทำให้เราได้ทราบถึงวิธีการได้เรียนรู้ถึง Incoterm เรียนรู้ถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ เรียนรู้ถึงวิธีการที่จะปฏิบัติพิธีการศุลกากรนำเข้าและส่งออกได้อย่างถูกต้องชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของที่เราต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ต ในการคีย์ใบขนขาเข้าและขาออก ข้อดีใจมากๆที่ว่าได้มาเรียนนี้ทำให้เราสามารถที่จะไป ดำเนินการ ปฏิบัติงาน ในส่วนของพิธีการนำเข้าส่งออก รวมทั้งการ apply สิทธิประโยชน์ต่างๆได้ถูกต้อง ได้แม่นยำมากขึ้น รวดเร็วมากขึ้น และสามารถแนะนำผู้อื่น หรือแนะนำลูกค้าได้อย่างถูกต้องมากยิ่งยิ่งขึ้น ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่จัดหลักสูตรนี้ขึ้นมา แล้วก็อดทนกับเรา ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเศรษฐพัฒน์อุมบริบูรณ์นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งในส่วนของผู้จัดการโลจิสติกส์นะครับในส่วนแผนกเซลล์ครับบริษัทอีเซวันประเทศไทยจำกัดนะครับอยู่ที่นิคมปิ่นทองสองศรีราชาครับ ซึ่งจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับด้านโลจิสติกส์นะครับให้บริการในส่วนของตัวแทนออกของบริการคลังสินค้าให้เช่านะครับรวมถึงการขนส่งครับซึ่งวันนี้นะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมอบรมในโครงการตัวแทนออกของนะครับของมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับแล้วก็ได้รับความรู้จากคณาจารย์มากมายนะครับในเรื่องของกฎหมายต่างๆแล้วก็ตัวแทนออกของนะครับรวมถึงความหมายในการดำเนินงานต่างๆของศุลกากรนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับผมก็ได้ทำงานในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ในส่วนที่ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากการอบรมนี้นะครับก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวกฎหมายที่เราอาจจะไม่เคยได้รับรู้มาก่อน นะครับแล้วก็รวมถึงการเช็คเอกสารความรู้ในเรื่องของการยื่นข้อมูลต่างๆซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการดำเนินงานที่สะดวกและรวดเร็วรวมถึงความถูกต้องของการดำเนินงานด้วยครับท้ายสุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะครับกระทรวงอวและมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับที่ได้ริเริ่มนะครับจัดโครงการที่เป็นประโยชน์นี้นะครับให้ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาร่วมอบรมการตัวแทนออกของครั้งนี้ครับซึ่งทางเรามีความยินดีนะครับแล้วก็ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนินทรมหาโพธิกุลนะคะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่บริษัท เค ดับเบิลยู อี ค่ะ อยู่ที่แหลมฉบัง ทำหน้าที่เป็น ซี เอส นะคะ ดูแลในส่วนของเอกสาร ประชาสัมพันธ์กับลูกค้า คอยประสานงานกับลูกค้านะคะเอ่อเบื้องต้นที่ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้นะคะ ส่วนตัวคือจากคนที่ไม่เคยมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตัวด้านตัวแทนออกของเลย จากที่เคยทำงานด้านบัญชี พอได้มาเข้าในโครงการนี้เป็นโครงการตัวแทนออกของที่ ทางมศรีปทุมนะคะได้จัดขึ้นเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะว่าจากส่วนตัวคือเราเป็นคนไม่เคยมีความรู้พื้นฐานอะไรเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าตัวแทนออกของนำเข้าส่งออกจากที่เป็นศูนย์ตอนนี้ก็คือมีความรู้พื้นฐานแล้วก็ที่จะสามารถไปปรับประยุกต์ใช้กับหน้าที่ที่เราทำอยู่ในบริษัทค่ะความรู้ที่ได้จากโครงการนี้นะคะก็คือน่าจะเป็นในส่วนของใบขน พิธีศุลกากรต่างๆที่เรา ได้เรียนรู้ในโครงการนะคะเพื่อที่ว่า เราจะได้รู้ขั้นตอนว่าเราจะได้ตามเอกสารขั้นตอนว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วแล้วก็จะได้บอกชิปปิ้งในบริษัทว่าตอนนี้เอกสารไปถึงตรงไหนแล้วควรที่จะรออีกกี่นาทีกี่ชั่วโมงเพื่อที่จะทำให้ของนั้นนำเข้าส่งออกมาได้ถูกต้องค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานรัฐนะคะอวและทางมศรีปทุมนะคะที่ได้จัดโครงการดีๆอันนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาในบุคลากรด้านนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมศักดิ์ชาวเครือนะครับ ปกติปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็น sales manager และเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท อาร์ เอส โอ บี Logistics นะครับ ได้ข่าวจากการมาอบรมในครั้งนี้ก็คือว่าได้ข่าวในกลุ่มของสมาคมผู้ชำนาญการนะครับ ว่าจะมีการเปิดคอร์สอบรมของมหาลัยศรีปทุม ร่วมกับตัวแทนออกของ ไทยนะครับเกิดคอร์สอบรมว่าตัวแทนออกของในโซนเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เราก็ได้ลงลงมาลงเรียนสมัครดู ความรู้ที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ดีมาก ได้ความรู้ที่เพิ่มเติมในเรื่องพิกัดกรมศุลกากร ราคาสินค้าอาหารสิทธิประโยชน์ทางภาษี แล้วก็พวกพิธีการพิเศษ ต่างๆนะครับที่ได้ปรับปรุงกับบริษัทของผมเอง ในการพัฒนาในการทำงานในระบบของบริษัทให้มันดีขึ้น ได้รู้ระเบียบของกฎหมายของทางกรมศุลกากรที่มีการปรับปรุง เพิ่มเติมที่มันมันดีขึ้นกว่าเดิม ขั้นตอนการขอคืนอากรต่างๆ ที่มันที่มันดูแล้วมันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ การการการตั้งหลักสูตรตัวนี้ที่มมหาลัยศรีปทุมตั้งขึ้นเนี่ย กับร่วมกับ สมาคมตัวแทนออกของไทยเนี่ยเป็นเป็นโครงการที่ดีนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยการเอาตัวแทนออกของอ่าในคอร์สตัวแทนออกของนะครับ ที่เราเริ่มเรียนกันเนี่ย สามารถเอาไปเทียบ กับการทำบัตรผ่านพิธีการกรมศุลกากรได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งมันเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ ไม่สามารถมีกำลังทรัพย์ในการต้องไปเรียนเพื่อไปให้เพื่อให้ไปสอบเอาบัตรผ่านพิธีการกรมศุลกากร โดยโดยโครงการนี้ เรียนฟรีทุกอย่างอบรมฟรี ผมว่ามีประโยชน์นะครับ ความรู้ต่างๆเนี่ย ว่าด้วยระบบของการปฏิบัติงานกรมศุลกากรทุกวันนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วด้วยตัวผมเองเนี่ยที่เข้ามาเรียนในโครงการนี้ก็เพื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาในณปัจจุบันเพื่อปรับปรุงทางบริษัทให้มัน รู้จักข้อมูลที่มันอัปเดตล่าสุดอะที่มันทันสมัยที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับความรู้ที่เราที่เราได้ได้จากการเราเรียนเนี่ยเราก็แบ่งต่อไปทางพนักงานของบริษัทเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ชีตเอกสารที่เราได้เรียนออนไลน์แต่ละครั้ง นะครับแล้วก็ข้อมูลวิดีโอ ผมให้ทางพนักงานในบริษัทผมได้เรียนไปด้วยกันโดยการผมจะส่งไฟล์พวกนี้ไปให้เขาไปให้เขาฟังอ่าเพื่อให้เขารับรู้ว่าอ่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะ วิธีการที่ถูกต้องก็ต้องเป็นยังไงนะโดยอาจารย์ที่เขาสอนก็ให้ความรู้ดีๆมาก อ่าอย่างเช่นพวกการขอคืนอากร หลักการทำกฎหมายต่างๆอะไรนะฮะ ผมก็ให้ทางพนักงานบริษัทผมได้เรียนเรียนรู้ไปพร้อมกับผมสุดท้ายเนี่ยครับขอขอบคุณมหาลัยศรีปทุมนะครับแล้วก็ สมาคมตัวแทนออกของไทยนะครับที่จัดโครงการเนี่ย ดีๆอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทาง คนที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนปัจจัยน้อยมาได้เรียนในสิ่งที่เขาต้องการต้องการรู้แล้วสามารถไปพัฒนากับอาชีพที่เขา ทำได้มากขึ้นครับ